ประเทศไทยใช้งบด้านการศึกษามากถึงปีละเกือบ 400,000 ล้านบาท มากเป็นอันดับ2ของโลกเมื่อเทียบสัดส่วนกับงบประมาณแผ่นดิน มากกว่าประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้าม
ตัวปัญหาใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือว่า ใช้วิธีการเรียนรู้ ที่ไม่ถูกต้องหรือผิดพลาด ก็คือใช้วิธี สอนแบบ ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งมัน เป็นเรื่องที่เหมาะกับยุคสมัย100 ปีก่อน200 ปีก่อน หรือ50 ปีก่อนอะไรเงี้ยนะครับ มาถึงตอนนี้เนี่ยเป็นที่รู้กันแล้ว ว่าวิธีนั้นเนี่ย ใช้ไม่ได้
ท่ามกลางสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น หนึ่งในบุคคลสำคัญที่จะนำพาสังคมให้ก้าวข้ามวิกฤตที่เกิดขึ้น ก็คือครู ปัจจุบันมีครูจำนวนไม่น้อยที่มุ่งมั่นทำงานด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูแท้ แต่อาจกำลังมีคำถามว่าจะพัฒนาเด็กให้เป็นทั้งคนดีและคนเก่งได้อย่างไร เพราะขาดโอกาสในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนครูด้วยกัน และบางคนก็กำลังอ่อนล้า ขาดแรงบันดาลใจ ขาดเพื่อนที่จะรวมกันเป็นเครือข่ายเพื่อเสริมพลังการทำงานซึ่งกันและกัน ด้วยเหตุนี้มูลนิธิสยามกัมมาจลจึงร่วมกับ 22 ภาคีเครือข่าย จัดเวทีพูนพลังครูขึ้น เพื่อเป็นพื้นที่สำหรับเสริมพลังครู เพื่อให้ครูได้รับทั้งพลังความรู้และพลังใจกลับไปพัฒนาศิษย์ให้เติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศ โดยในงานมีผู้ทรงคุณวุฒิในแวดวงการศึกษาชั้นนำระดับประเทศ ผู้บริหารโรงเรียน และครูกว่า 200 คน ที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อพัฒนาศิษย์เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เสริมพลังและแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน
ครูที่เขาประสบความสำเร็จในห้องเรียนเนี่ย เขา motivation ตัวเองยังไง
บางอย่างที่เราทำยังเป็นปัญหาก็อยากจะมาเรียนรู้จากครูที่เขาใช้วิธีแก้ปัญหาแล้วได้ผล
ครูอยากมาฟังเวทีที่ว่าเขาชนะการเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนอย่างไร รวมทั้ง ชนะใจผู้ปกครองอย่างไร
เราก็อยากจะมาจังเลยว่า เราต้องมาเจอสิ่งดีๆแน่ๆ
นะเราหวังว่าเวทีนี้ จะเป็นส่วนย่อยๆนิดเดียวนะครับนิดเดียว นะแต่ว่าจุดประกาย ในการที่ทำให้การศึกษาไทย มีคุณภาพ ดีอย่างที่เราอยากเห็นได้อย่างแท้จริง
ผมคิดว่าการจัดเช่นนี้เป็นการจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น และหลังจากนั้นมันก็จุดต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเราสามารถจะจุดได้ต่อเนื่องสำหรับคนบางคนที่อาจจะมอดไปก็สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้
เรามีครูจำนวนหนึ่งที่ถูกทำให้เข้าใจว่าการพัฒนาเนี่ยพัฒนามาที่ตัวเอง แต่ถ้าเผื่อเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า เวทีอย่างเงี้ยครูเปลี่ยน เพราะเป้าหมายของการเป็นครูเนี่ยประสบความสำเร็จไปที่ตัวเด็ก นั่นคือแรงบันดาลใจ
ผลสัมฤทธิ์เด็กที่จะดีขึ้นได้ มันต้องเกิดจากครูเนาะ แล้วครูที่จะสร้างผลสัมฤทธิ์เด็กเนี่ยต้องเป็นครูที่มีพลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างครูที่เขามีพลังแบบนี้ ให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับได้รับการยกย่องเชิดชูกำลังใจเขามี ผลสัมฤทธิ์เดี๋ยวมันก็ตามมา
เป็นของเขาวิธีการประเมินก็เป็นด้านที่สองแน่นอนนะคะ
ในความหมายของครูมันไม่ใช่แค่คนที่ทำหน้าที่สอน แต่มาช่วยย้ำว่าคุณครูทำหน้าที่ให้ความรัก แล้วก็เป็นเหมือนที่ปรึกษาเขาในเวลาที่เขาไม่มีใคร
คนที่จะเอาชนะปัญหาได้ก็คือครูที่ลงไปคลุกกับมันจริงๆนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราสิ่งที่เราได้มาก็คือบทเรียนจากพื้นที่จากห้องเรียน
มาแบบถูกบังคับมาครับเรารู้สึกอึดอัดครับไม่อยากมาเพราะว่าหนึ่งต้องเดินทางหลายชั่วโมงแล้วเราก็ต้องเสียรายได้จากการสอนพิเศษอย่างเงี้ยครับซึ่งพอผมมาที่เนี่ยเหมือนแบบตบหน้าผมแล้วชา ชามากว่าเราเป็นครูที่ล้าหลังมาก เราไม่ได้เจอที่เด็กเก่งทั้งหมดเราอาจจะเจอเด็กที่อยู่ในเป็นลักษณะแบบนี้คือเกเรติดยาไม่อยากมาเรียนไม่มีเป้าหมายในชีวิตและถ้าเราสามารถที่จะแก้เด็กกลุ่มนั้นได้ผมคิดว่าผม success มากกว่าการสอนพิเศษที่ผมได้เงินมาเป็นหมื่นผมเลยต้องขอขอบคุณมากเลยสำหรับเวทีพูนพลังครูในวันนี้ที่ช่วยให้ผมเปิดมุมมองในความเป็นครูมีจิตวิญญาณของความเป็นครูที่เราต้องมีมากกว่านี้และต้องเพิ่มกว่านี้ให้มากขึ้นเพิ่มไปเรื่อยๆโดยไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะเติมพลังมากๆอย่างน้อยเรามีผู้ร่วมอุดมการณ์แล้วก็จะจับมือช่วยกันไปให้ผ่านสิ่งนี้ไปได้
มันรู้สึกว่ามัน เกิดจาก อะไรนะทุกคนอะจากแรงข้างในทั้งนั้นเลย
รู้สึกข้างในมัน fulfill นะครับตั้งแต่เช้าจนเย็นก็รู้สึกว่าได้พลังมากครับ
ได้กำลังใจเยอะเลยค่ะโดยเฉพาะแค่คำพูดของ บางโรงเรียนที่พูดว่าเติมเต็มให้กับเด็ก
มันเรียกว่าอะไรมันลุกโชนเลยอ่ะมันไม่ใช่ฮึกเหิมธรรมดานะ <laughs> มันยิ่งกว่าว่าโอ้เรามีพลังมากขึ้นเลยเราต้องทำอะไรให้มันมากกว่านี้ดีกว่านี้นะ
มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งไม่สามารถไขว่คว้าหาที่ไหนได้โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่มีฮะ
คุณครูเนี่ยเป็นแรงสำคัญในการที่จะเคลื่อนประเทศ และถ้าทุกคนร่วมมือกันอ่ะมันเป็นพลังที่ใหญ่มาก แล้วเราจะเคลื่อนไปด้วยกัน
เรายังไม่สิ้นหวังถ้ายังมีคุณครูที่มีจิตใจแบบนี้นะคะ ก็คงต้องรวมพลังกันแบบนี้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
เรามีเพื่อนๆเครือข่ายอีกเยอะที่คิดว่ามันจะทำให้เราเกิดการเคลื่อนงานร่วมกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็เป็นพลังที่คิดว่ายิ่งใหญ่อะค่ะ